สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่โต๊ะครับ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะครับ รุ่นแรกครับ 2463 ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้จักรยานนะครับ รับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ท่านต้องดูดีๆนะครับ คราบของพระแช่น้ำมนต์นะครับ ครับ สมัยก่อนนั้นก็ไม่ได้แพงมากแล้วครับ <coughs> เพราะสมัยก่อนท่านทำไว้เยอะครับ ท่านเลยใส่ไว้ในบาตรครับ จนน้ำมนต์แห้งหมดแล้วครับ แห้งแล้วก็อยู่ในบาตรก้นบาตรนะครับ ดูครับ พุทธลักษณะก็แตกต่างกันไปครับ บางองค์ก็ขาวสวยนะครับ มันอยู่คนละตำแหน่งกันครับ องค์ล่างๆก็จะอยู่นานๆก็เลอะแล้วครับ ครับ คราบต่างๆนี่ครับ ต้องดูนะครับ พระสมเด็จขาโต๊ะนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้สติและปัญญาในการพิจารณารับชมรับฟังด้วยนะครับ พิจารณาอย่างมีสตินะครับ นี่คราบน้ำมนต์ครับ นี่ครับ มันกินอยู่ในเนื้อแล้วครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันด้วยซ้ำเลยครับ แกะออกไม่ได้แล้วครับ แกะออกพระก็จะหลุดแล้วครับ หลุดลุ่ยครับ เป็นพระไม่สวยครับ แต่องค์นี้ก็อยู่ในขั้นปานกลางครับ ไม่ได้สวยสวยมากครับ เป็นพระอาจจะเป็นอยู่ในใกล้ๆก้นบาตรนะครับ บาตรน้ำมนต์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่เขาเรียกสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะ 2463 ครับ ท่านได้สร้างพระไว้หลากหลายพิมพ์นะครับ ประมาณ 13 พิมพ์ เขาเรียกว่า 1 ใน 13 พิมพ์แรกครับ นี่เป็นพิมพ์เอกครับ พิมพ์เอครับ พิมพ์ที่นิยมสุดครับ นี่ครับเขาเรียกสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพลีครับ ครับ ครับ กรุงเทพเราเนี่ยครับ ฝั่งธนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ต้องดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์เลยนะครับ พระนี่ครับ 2463 มาจนปัจจุบันนี้ก็ 100 ปีเศษแล้วครับ 103 ปีโดยประมาณนะครับ ครับ โดยประมาณครับ ดูและชมครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ป้าผมจะชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับ คนที่เขาเป็นก็จะได้พิจารณาครับ พิจารณาเขาจะได้รู้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ เขาพิจารณาได้ครับ แต่เขาจะพูดความจริงอย่างไรหรือนั้น เราไม่สามารถจะบอกกล่าวกันได้หรอกครับ ครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ในมุมกว้างๆครับ ต้องทำใจเป็นกลางนะครับ แท้คือแท้นะครับ เก๊คือเก๊นะครับ ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่แบบเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ เพื่อหลอกลวงต้มตุ๋นท่านนะครับ ครับ อย่างสุจริตใจครับ นำคลิปนี้มาลงเนี่ยสู่สาธารณะอย่างสุจริตใจครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ขา สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพลีครับ พ.ศ. 2463 ครับ ท่านสร้างไว้ครับ ใส่ในบาตรไว้ครับ จนน้ำมนต์แห้งครับ สมัยก่อนก็ไม่เคยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะหรอกครับ แต่ตอนหลังๆมาก็ค่อยๆมีบารมีท่านก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับ ด้วยความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ใครมีอย่างเนี้ยมาลงนะครับ ใครจะปฏิเสธให้มันปฏิเสธไปครับ ถ้าอย่างนี้ไม่แพงเกินไปก็นำมาปล่อยให้ผมนะครับ ครับ ดูนะครับเรายืนยันครับแท้อย่างนี้ต้องแท้ใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ ครับ ระวังนะครับสตอรี่ต่างๆเนี่ยต้องฟังดีๆนะครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ครับดูครับ แท้มันต้องแท้อย่างนี้ครับ แท้ใกล้ๆกล้องด้วยครับให้ดูให้คนเขาได้พิจารณาครับ ครับนี่อย่างนี้เขี่ยไม่ออกนะครับนี่ครับ มันผุดขึ้นมาจากไหนเห็นไหมครับรอยกระเทาะครับ เยื่อมันก็หลุดไปครับมันติดไปกับองค์อื่นนะครับ ที่วางทับซ้อนกันนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับของผมครับ ผมมีหลายองค์ครับ ก็ลงมาแค่สององค์ก่อนครับ เพราะคลิปมันจะยาวเกินไปครับ ให้ท่านได้เรียนรู้ครับได้ศึกษาครับ ได้ทำความรู้ครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ และฟังและพิจารณาด้วยครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดถึงของผมที่พูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ผมไม่ให้ทุกท่านเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อในสติปัญญาของท่านเองนะครับ และพิจารณาอย่างมีสติครับ และปัญญาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับอย่างนี้ของใครก็แท้ครับเอามาลงครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ เขตสวนจตุจักรครับชั้น2ครับห้อง141ครับ มาชมครับเปิดทุกวันครับชมฟรีครับ ดูได้ครับพระผมไม่กลัวคนดูครับ ไม่กลัวกล้องเลยครับ กลัวคนไม่เป็นนะครับ ซื้อไปแล้วก็ไปถามเขาครับ เขาพูดสองคำไม่น่าจะใช่เสร็จเลยครับ ก็เนี่ยฟังนะครับฟังไปกว้างๆครับ ฟังอย่างมีสตินะครับ ครับ ครับผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าใครโง่ใครฉลาดนะครับ คนเราก็กินข้าวด้วยกันทุกคนนะครับ ครับ เอามาปั้นเรื่องปั้นราวเหมือนพวกเราไม่ได้กินข้าวมันไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังครับ องค์นี้ด้านหลังเขาจะเรียบนะครับไม่มีรอยติดไปจากองค์อื่นครับ นี่ครับคราบน้ำมนต์ต้องดูนะครับคราบเหลืองนี่ครับเป็นคราบน้ำมนต์ครับ เป็นคล้ายๆสีสนิมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ดูครับดูและชมครับ อย่างนี้ความเก่ามันต้องมีนะครับพระร้อยกว่าปีครับ ถ้าไม่มีความเก่าก็เลิกเลยครับ ใหม่ๆขาวๆสวกๆอยู่นั่นแหละ พระก๊อกพระเอ็นแบบหรือไม่ท่านต้องไปพิจารณาเองนะครับ ท่านต้องดูและใช้สติปัญญาท่านพิจารณาครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ครับฟังอย่างเดียวไม่ได้ครับ ครับ ไม่ต้องฟังอย่างเดียวครับใช้สติครับปัญญาครับพิจารณาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ดูด้านข้างนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกันนะไม่ตัดเรียบๆนะครับ มันจะมีรอยยุบย่นย่อนะครับ เหมือนสมเด็จพุทธเจ้าตัวนะครับมันยุบย่นย่อครับ คือตัดครับ ตัดแบบธรรมชาติครับแล้วก็ยุบครับมวลสารต่างๆครับ ความชื้นมันมีอยู่มันก็ยุบตัวครับยุบใครยุบมันครับ ถ้าตัดมันเลี่ยนๆเลยระวังแล้วครับขาวๆสวกๆอยู่นะครับ แล้วชี้อยู่จุดขาวๆจุดเดียวเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ครับมันต้องใช่โดยรวมครับดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าใครหรอกครับ ผมอยากให้ท่าน พิจารณาอย่างมีสติครับ ครับขอให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่านครับ ด้วยความสุจริตใจครับ ไม่แอบแฝงครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ครับนี่ครับ อยากชมของจริงมาเชิญนะครับ อยากได้ก็มาคุยกันนะครับ ครับพระไม่มีราคากลางแล้วครับไม่มีราคาตายตัวแล้วครับ จะกลางของใครกลางที่ระหว่างคุณกับผมเท่านั้นแหละครับ จะกลางตรงนั้นครับ ไม่ได้กลางอย่างที่บอกถูกเกินไปหรืออะไร พระเนี่ยบางทีมันของถูกมันเราควรนักสะสมก็หาของถูกแหละครับ ยิ่งถูกยิ่งดีครับ บางทีจำหน่ายจ่ายแจกไว้ก็บอกว่าถูกเกินไปไม่น่าจะใช่ไม่น่าแท้ สตอรี่มันเยอะนะครับ ครับวงการเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงด่าใครว่าใครนะครับ ผมไม่ถือสิทธิ์ครับ อันไม่ชอบธรรมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับป้าผมชอบอยู่ใกล้ๆก็ให้ดูครับนี่ครับความเก่าครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ คราบฟองเต้าหู้เห็นไหมครับมันเป็นเยื่อมันฟองเต้าหู้แตกครับ ครับดูครับ มันขึ้นพระมันอยู่ในบาตรน้ำมนต์นะครับ อยู่เป็นร้อยๆอยู่ตั้งเกือบเป็นหลายสิบปีเป็น 40-50 ปี60 ปี70 ปีจนน้ำมนต์แห้งขอดแล้ว พระก็แห้งไปด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับพิจารณาด้วยครับนี่ครับคราบเก่าครับ ความเก่าขาตัวพิมพ์ทรงต้องดูด้วยครับความเก่าครับความฟองเต้าหู้ครับ คราบน้ำมนต์ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับคราบรอยมันหลุดรอยมันร่อยครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองผมนะครับ ผมมีหลายองค์ครับ หลายองค์ครับผมนำมาลงสองพิมพ์ครับ เพราะจะเปลืองเนื้อที่เกินไปครับลงหลายพิมพ์ไม่ได้ครับผมไม่ลงครับลงแค่สองพิมพ์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับให้ท่านพิจารณาเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ อยากชมของจริงเชิญนะครับ อยู่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น 2ครับ ห้อง 141ครับ เปิดทุกวันครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ครับ พระท่านสร้างหลากหลายครับ ครับ ดูดีๆ ดูและชม ความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับคราบฟองเต้าหู้ต่างๆคราบน้ำมนต์ต่างๆนี่มีความสำคัญนะความเก่าครับ มันติดนะครับ อย่างนี้เขี่ยไม่ได้นะครับ เอาออกไม่ได้ครับ ล้างไม่ได้ครับ เอาออกก็ต้องเอาเนื้อในออกมาด้วยเลยครับ เอาเนื้อพื้นออกมาด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับพระผมชอบอยู่ใกล้ๆก็ให้ท่านชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรไปลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ